ก็เดี๋ยวจะเก็บให้ตามจุดที่เป็นรอยถลอกก็แล้วกัน อะไรขัดได้ขัดอะไรแต้มได้แต้ม อย่างแรกเลยปีกเบาะตามอายุนะ เดี๋ยวเปลี่ยนให้สองชิ้นนี้อ่ะชิ้นนี้เปลี่ยนให้แล้วกันนะ ชิ้นกลางนี่เปลี่ยนให้ ส่วนอันนี้พ่นได้ สวัสดีครับพบกับนัท สิบเก้าศรีปกรณ์รถมือสองที่คุณวางใจอีกแล้วนะ รีวิวด่วนในวันนี้มาเอาใจแฟนๆที่อยากได้รถครอบครัวเจ็ดที่นั่งในสไตล์ พี พี วี แต่งบไม่เยอะกันบ้างดีกว่านะฮะ วันนี้ต้องบอกว่าตัวนี้คุ้มมากๆเลยนะสำหรับสาวก Fortuner นะฮะ กับคันนี้เลย สองพันสิบสาม Toyota Fortuner หน้าแชมป์ตัวท็อปดีเซล สามจุดศูนย์ V Auto โฟร์ Wheel Drive ใหม่ สองแสนสี่หมื่น กิโลเมตร อ่ะฟังเลขไมล์อย่างนี้แล้วอย่าเพิ่งตกใจครับ เพราะว่านี่คือรถ สิบสอง ปีแล้วนะ ปีผลิตเนี่ยปี สิบสาม แท้ หารเฉลี่ยออกมาเนี่ยตกปีละ สองหมื่น เท่านั้นเองก็ถือว่าไม่เยอะหรอกสำหรับรถไซส์นี้ เพราะว่าเป็นรถสายท่องเที่ยวเน้นวิ่งทางไกลนะ วันนี้ได้รถบ้านมือแรกมือเดียวนะ กับคันนี้นะ ออกห้างป้ายแดงยุคนั้น หนึ่งล้านสี่แสนสี่หมื่นเจ็ดพัน บาท นี่ยังไม่รวมสีขาวมุกอีกหมื่นกว่าบาทด้วยนะรับประกันโครงสร้างเหมือนเดิมฮะไม่มีชนหนักไม่มีต่อต่อไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วม เลขไมล์แท้ๆ สองแสนสี่หมื่น กิโลเมตร รับประกันซื้อคืนเต็มราคาครับอ่ะแต่วันนี้ราคากันก่อนเลยดีกว่านะ วันนี้หน้าร้านขาย สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท พิเศษกันเลยนะฮะสำหรับคนดูคลิปนี้ซื้อเงินสดก็ได้จัดไฟแนนซ์ก็ดีราคาพิเศษลดเลยเหลือเพียง สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทแต่คันนี้อายุรถเกิน สิบ ปีนะฮะไมล์เกิน สองแสน โล เพราะฉะนั้นไม่มี warranty ไม่มีรับประกันหลังการขายให้นะฮะ แต่เอาเข้าศูนย์โตโยต้าเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ท่านเหมือนเดิม อ่ะเพิ่งล้างเสร็จเมื่อเช้านี้เลย เดี๋ยวมารีบมารีวิวกันก่อนเลยนะ ว่าสวยขนาดไหนมากคันนี้เขาเรียกโฉมหน้าแชมป์จ้า เพราะว่ากระจังหน้ามันเหมือนวีโก้แชมป์นะ เป็นตัวปี สิบสาม แท้ โครเมียมสวยมากตัวท็อป สามพัน วี โฟร์ Wheel นี่ได้กระจังหน้าโคตรเท่หนึ่ง สอง สาม สี่ สาม ชั้นนะ แล้วก็ไฟหน้าจะเป็นโปรเจคเตอร์นะฮะ แล้วก็บางส่วนเป็น multi reflector ก็ยังสวยใช้ได้นะ เหลืองๆเบาๆ อันนี้ตามอายุ เดี๋ยวจะขัดให้อีกสักรอบหนึ่งแล้วกัน แต่ก็ประมาณนี้ตามอายุ มีไฟตัดหมอกให้ในตัวนะ มีตัวฉีดน้ำไฟหน้าให้สองฝั่ง ไฟหน้ายังดูดีเหลืองเบาๆ เดี๋ยวขัดให้อีกรอบหนึ่งนะ ไฟหน้าสองฝั่งไฟตัดหมอกสวยนะครับ แล้วก็รุ่น สามพัน วี นะฮะ โฉมเนี้ยจะมีตัว ช่องระบายอากาศด้านบนด้วย เป็นอินเตอร์คูลเลอร์ด้านบนนะ เป็นจมูกเท่ๆแบบนี้ เป็นเอกลักษณ์ของเครื่อง สามพัน เลย สำหรับฝาโปร่งมาด้วยสีขาวมุกนะครับ โอ้โห ออกแดดสวยมากครับ เงางามระยิบระยับเปล่งปลั่งเป็นประกายนะฮะ วันนี้ฝาโปร่งสีค่อนข้างเรียบร้อย ดูแล้วไม่ต้องทำอะไร ไปตามนี้ได้เลย ผิวเคาะไปก็ยังบางใช้ได้นะฮะ ส่วนกันชนมีกระหย่อมกระแหย่ม ก็เดี๋ยวจะเก็บให้ตามจุดที่เป็นรอยถลอกก็แล้วกันบางส่วนนิดหน่อยเราแต้มเอานะฮะ อ่าอะไรที่ไม่เยอะเราแต้มกันไปฝั่งนี้โอเคฝั่งนี้ขัดได้ฝั่งนี้คงไม่ต้องยุ่งอะไรอามุดกันหน่อยฮะ ช่วงล่างด้านหน้ายังดูดีนะครับยังสวยมากไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมอะไรแถบขวาเท่าที่ดูแผลใหญ่ไม่มีนะฮะมีสะเก็ดหินเบาๆขออนุญาตขัดอย่างเดียวละกัน นะอะไรขัดได้ขัดอะไรแต้มได้แต้มเพราะว่าแผลไม่ใหญ่ไม่โตไม่เด่นไม่ชัดไม่ควรไปทำอย่างยิ่งวันนี้ผิวเขากำลังโอเคผิวกำลังเนียนกำลังสวยเป็นเนื้อเดียวกันขออนุญาตขัดกับแต้มสีอย่างเดียวนะสำหรับแถบนี้ กาพลาสตรงพลาสติกให้มาขนแมวเบาๆนิดหน่อยก็ขัดไปให้หมดนะฮะบันดงบันไดของเดิมโรงงานก็ยังสวยดูดีเป็นสีดำด้านมือจับโครเมียมนะฮะในยุคนั้นยังไม่มี Smart Entry เจ้าของเดิมแถมเบ้ารองกันรอยมาให้ขอบคุณมากเจ้าของเดิมแถมฟิล์มมาให้เรียบร้อยขอบคุณมากกระจกข้างสีเดียวกับตัวรถมาพร้อมไฟเลี้ยวเท่ๆอ่ะปีนขึ้นมาแล้วมีตัวยึดแหลกหลังคาให้เหมาะสำหรับสายท่องเที่ยวหลังคาสีสันก็ยังโอเคฮะยังสวยดูดีปล่อยมันเดิมๆตามธรรมชาติได้เคาะไปยังบางสวยใสนะครับ เป็นดิสเบรกเฉพาะล้อหน้านะหลังจะเป็นดัมเบรกแม็กที่เห็นนี่คือตรงรุ่นเลยนะครับรุ่นโฉมหน้าแชมป์ได้แม็กลายนี้เลยตัวท็อปแม็กอลลอยสีเทาเงินเท่ๆสวยมากริ้วรอยถือว่าไม่เยอะเลยดูดีมากนะครับแล้วก็ยางเจ้าของเดิมให้มาเป็นมิชลิน Primacy เอส ยู วี ด้วยนะเบอร์ยาง สองหกห้า หกห้า อาร์ สิบเจ็ด เลยปียางก็ใช้ได้ปียี่สิบเอ็ด กลางๆนะฮะดอกถือว่าก็ยังเหลือเยอะนะครับยังใช้ได้ได้อีกสัก สองปีสบายๆนะซุ้มล้อแชสซีสวยงามไม่มีชนหนักน้ำท่วมอะไรล้อหลังจะเป็นดัมเบรกนะแม็กหลังก็ดูดีนะฮะก็ใช้ได้ไม่มีถลอกอะไรรุนแรงได้อย่างมิชลินหลังก็ยี่สิบเอ็ดเหมือนกันใช่ไหม ยี่สิบเอ็ดอ่าโอเคดอกก็ใช้ได้กลางๆนะฮะ พอได้อีกสักสองปีสบายๆแชสซีซุ้มล้อก็เดิมหมดนะไม่มีน้ำท่วมไม่มีสนงสนิมอะไรเรามองเห็นเลขแชสซีไม่ยากนะตรงเนี้ยลงท้ายด้วยหนึ่งหนึ่งสามเอ่อหนึ่งหกห้าอะไรวะเนี่ยหนึ่งหกห้าเจ็ดนะฮะประตูหลังขวาเปิดมา ขอบยางดึงออกมาอ่ะเม็ดอาร์คสวยงาม อยู่ครบซอกประตูด้านในก็ยังสวยดูดีนะไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำอะไร อาเสากลางขวาขอบยางดึงออกมาเม็ดอาร์คอยู่ครบ ซอกประตูด้านในสวยแห้งเดิมน็อตไม่มีขยับตัวอักษรคมๆน็อตไม่สะเทือนไม่ขยับเลยสติกเกอร์เรียบเนียนสวยงามเสาหน้าขวาอ่ะขอบยางดึงออกมาเม็ดอาร์คสวยงามตลอดทั้งแถบเลยซอกในสวยแห้งเดิมหมดเลยนะครับแก้มขวาน็อตก็เดิมๆไม่มีถอดนะครับมาด้านหลังกันต่อเลยนะฮะก็ด้านบนจะเป็นสปอยเลอร์ให้เท่ๆมีไฟเบรกให้นะกระจกด้านหลังเดิมของ Toyota ไฟท้ายรุ่นหน้าแชมป์จะเป็นลายนี้เลยซ้ายสวยสมบูรณ์ฝาท้ายสีสันเรียบร้อยใช้ได้ ไฟท้ายซ้ายขวาโอเคสวยเรียบร้อยกันชนหลังใช้ได้นะฮะรอยใหญ่ๆไม่มีมีขนแมวเบาๆก็ขออนุญาตขัดอย่างเดียวแล้วกัน นะฮะขัดขัดขัดแต้มแต้มไปอันนี้แต้มเอาแล้วกันนะที่เหลือขัดไปให้หมดอ้าวมุดกันหน่อยนะล้อไหลยังอยู่ดีนะแชสซีช่วงล่างอะไรก็เดิมหมดไม่มีน้ำท่วมไม่มีสนงสนิมอะไรนะฝาท้ายรุ่นนี้ในยุคนั้นจะยังไม่มีไฟฟ้านะเปิดปิดด้วยมือแต่ก็ไม่ได้ยากเย็นอะไรเปิดขึ้นมาแล้วก็สติกเกอร์ยังอยู่ดีนะตะเข็บเม็ดอาร์คสวยแห้งเดิมหมดฝาท้ายก็น็อตเดิมนะไม่มีถอดนะฮะฝาท้ายก็เดิมหมดนะน็อตไม่มีขยับนะตะเข็บซ้ายขวาแห้งสนิทสติกเกอร์อยู่ครบทั้งซ้ายทั้งขวาตะเข็บเหมือนกันซ้ายขวาฝาท้ายก็เดิมฮะของเดิมโรงงานแนวซิลิโคนเดินตรงเป๊ะนะแถบนี้สีสันดูแล้วก็โอเคนะ ไม่มีแผลอะไรใหญ่โตต้องทำดูแล้วก็ขัดได้อย่างมากก็สะเก็ดหินกับขนแมวซึ่งไม่เด่นไม่ชัดมองแทบไม่เห็นนะวันนี้ผิวโอเคเนียนเป็นเนื้อเดียวกันก็ขัดอย่างเดียวแล้วกันนะขัดไปขัดไปแก้มก็ขัดไปขัดไปให้หมดอ่ะมีแค่กันชนนิดหน่อยเท่านั้นเองตรงนี้ก็ขัดได้นะนิดหน่อยกระจกข้างมีไฟเลี้ยวอ่ะฟิล์มรอบคันยังดูดีมือจับโครเมียมสองฝั่งนะฮะบันดงบันไดของเดิมโรงงานยังสวยล้อแม็กหลังก็สวยนะไม่มีถลอกไม่มีเบียดฟุตบาทอะไรยางมิชลินปียี่สิบเอ็ดดอกก็โอเคนะฮะยังได้อยู่ถือว่าก็ยังเหลือเยอะนะอ่ะซุ้มล้อแชสซีสวยงาม อ่ะล้อหน้าดิสเบรกนะแม็กหน้าก็สวยนะฮะก็ค่อนข้างขับฝีมือใช้ได้ไม่มีถลอกอะไรมากมายยางมิชลินปียี่สิบเอ็ดทั้งสี่เส้นนะฮะดอกยังเหลือค่อนข้างเยอะนะอีกสองปีได้แน่นอนนะซุ้มล้อแชสซีสวยงามครับประตูหลังซ้ายขอบยางดึงออกมาเม็ดอาร์คอยู่ครบสวยงามเสากลางซ้ายขอบยางดึงออกมาเม็ดอาร์คอยู่ครบ ซอกประตูด้านในหัวน็อตเดิมหมดนะไม่มีถอดไม่มีขยับอะไร เสาหน้าซ้ายขอบยางดึงมาเม็ดอาร์คสวยงามตลอดทั้งแถบเลยนะซอกในก็ดูเดิมหมดนะแห้งๆน็อตเดิมไม่มีขยับไม่มีถอดนะจ๊ะ ภาษีหมดมีนาอะต่อให้ก็ได้นะจะหมดแล้วอ่ะเดี๋ยวแถมให้กระจกเดิมของโตโยต้าดูห้องเครื่องกันเลยเครื่องยนต์ดีเซล สามพัน ตัวท็อปหน้ารุ่นนี้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดแรงม้าเลยแล้วได้เกียร์ออโต้ห้าสปีดแล้วอัตราสิ้นเปลืองก็ประมาณสิบสองโลลิตรอันนี้ตามขนาดเครื่องไม่แปลกแต่อย่างใดนะเหมาะสำหรับสายลุยเน้นพละกำลังไม่แท้แน่นอน สองแสนสี่หมื่น โลแถมโครงสร้างก็เดิมด้วยนะซอกในตัว อาร์ คมกริบเลยน็อตไม่ขยับแก้มขวาน็อตเดิมไม่ขยับไม่ถอดซับในแห้งสนิทเลยซุ้มล้อเบ้าโช้คแห้งสนิทเดิมหมดจากโรงงาน ไม่มีเคาะไม่มีป้นไม่มีชนไม่มีอะไรทั้งนั้นน็อตเดิมหมดทุกตัว นะซุ้มล้อสวยงามรูกลมคมกริบคานขวาตัว อาร์ คมๆสติกเกอร์อยู่ครบคานกลางรุ่นนี้ต้องมีเลขห้าหลักคมๆแบบนี้นะฮะแล้วก็ต้องมีรอยตัวไอ้ไม้ค้ำไอ้ไม่ใช่ตัวขอบยางปิดลงมาเนี่ยจะเป็นทุกคันอันนี้คือเดิมโรงงานแน่นอนรูกลมคมกริบอามุดลงไปด้านล่างนิดนึงนี่นี่นี่คานด้านล่างต้องแห้งๆแบบนี้เลยนะฮะไม่มีร่องรอยการเคาะการพ่นการชนอะไรคานซ้ายคานขวาสติกเกอร์อยู่ครบตัว L คมๆเลยรูกลมคมกริบครับแบตเตอรี่ถ้าเกินหกเดือนเปลี่ยนลูกใหม่ให้เลยถ้าไม่เกินหกเดือนไปตามนี้นะอาซุ้มล้อแห้งสนิทสวยงามแก้มซ้ายแก้มขวาน็อตเดิมทุกตัวนะแผ่นเพจรุ่นนี้อยู่ซอกนี้ฝั่งซ้ายรหัสเครื่อง สามพัน จะเป็น หนึ่ง เค ดี นะตัวถัง เอ็ม อาร์ ศูนย์ วาย แซด ลงท้ายด้วย หนึ่ง หนึ่ง สาม หนึ่ง หก ห้า เจ็ด เครื่อง สามพัน ซีซี Made in Thailand นะฮะผลิตกุมภาพันธ์ปี หนึ่งสาม สติกเกอร์มอกเรียบเนียนสวยงามนะแบ็คด้านหลังเดิมหมดน็อตเดิมตัว L คมกริบฝากระโปรงหน้าสุดยอดมาก สิบสอง ปีแล้วน็อตไม่ขยับสุดยอดด้านใต้แห้งสนิทเลยรูกลมคมกริบสติกเกอร์อยู่ครบเนียนทุกแผ่นแนวซิลิโคนเดินตรงเป๊ะฮะฝาแท้สลักโตโยต้าแนวซิลิโคนเดินตรงเป๊ะน็อตไม่ขยับไม่กระชอกแม้แต่ตัวเดียวโอ้คุณพระ ถือว่าขับฝีมือมากเลยนะสิบสองปีน็อตไม่สะเทือนนะฟังเสียงเครื่องยนต์กันไป อ่ารถ สิบสอง ปีไมล์ สองแสนสี่หมื่น โลแล้วนะฮะแต่สภาพเครื่องทำไมมันยังใสปิ๊งอย่างนี้เนี่ยสุดยอดมากเลยเดี๋ยวไปดูด้านในกันไปเพิ่งล้างเสร็จนะฮะเดี๋ยวดูต้องเก็บงานอะไรกันบ้างอย่างแรกเลยปีกเบาะตามอายุนะเดี๋ยวเปลี่ยนให้สองชิ้นนี้เป็นหนังเทียมนะฮะอ่ะสามเลยดิเอ้ยเดี๋ยวอันนี้พ่นดีกว่า พ่นดีไหมเอออันนี้พ่นได้อันนี้เปลี่ยนเอาสองชิ้นนี้เปลี่ยนอันนี้พ่นนะครับส่วนที่เหลือของเดิมโรงงานสวยใช้ได้ได้เบาะไฟฟ้าด้วยนะแผงประตูก็ยังสวยไปตามนี้ได้เลยเป็นพลาสติกสีออกครีมผสมกับลายไม้นะสวยดูดีฟิล์มอะไรไม่รู้พอได้นะไม่ถึงกับใหม่มากยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้พอใช้ได้ไปตามนี้ขายตามสภาพนะ ด้านหลังฟิล์มอะไรไม่รู้พอได้นะแผงประตูโอเคยังดูดีนะฮะ ด้านหลังมีที่วางแก้วน้ำให้ซึ่งรุ่นนี้ส่วนใหญ่ชอบหักนะฮะอันนี้โอเคถือว่ายังไม่หักยังโชคดีนะฮะส่วนใหญ่หักทุกคัน อ่ะตัวเบาะแถวกลางนะฮะก็ตามอายุนะฮะสำหรับรถสายท่องเที่ยวรถครอบครัวมีถลอกอยู่บ้างบางชิ้นเดี๋ยวจะดูให้อ่ะชิ้นนี้เปลี่ยนให้แล้วกันนะชิ้นกลางนี่เปลี่ยนให้ส่วนอันนี้พ่นได้พ่นได้ด้านบนนี้พ่นได้พ่นไป นะอันนี้คือหนังของเดิมโรงงานตั้งแต่ สิบสอง ปีที่แล้ว ก็ตามอายุนะ ที่เท้าแขนโอเคสวยใช้ได้ ตัวเบาะพับตบเด้งตามสไตล์รถใหญ่อ๋อไม่เด้ง รุ่นนี้ต้องมีอีก มีอีก step หนึ่งต้องดึงเองนะฮะสำหรับ Fortuner ต้องดึงเอง ปีนเข้าปีนออกง่าย สะดวกสบายแถวสามจะสวยหน่อยเพราะว่าใช้น้อยที่สุด สภาพหนังสวยดูดีดูแล้วนั่งสบายนะ พื้นที่หย่อนแข้งหย่อนขาให้มาสูงเลยนะครับภาพแผงท้ายยังสวยดูดีใช้ได้เป็นพลาสติกสีครีมมีริ้วมีรอยบ้างตามสไตล์รถท่องเที่ยวนะครับโดยด้านหลังกว้างมากจุสัมภาระได้เยอะเลยนะฮะมี power outlet มาให้ด้วยด้านซ้ายนะ มีช่องเก็บแม่แรงอุปกรณ์ต่างๆ มีให้ครบครันเลยนะถ้าตัวเบาะแถวสามนะ มันจะเอนลงได้อีกเยอะเลยประมาณนี้เนี่ยถือว่านั่งสบายปรับระดับหัวหมอนได้ด้วยนะมีไฟส่องสว่างด้านบนมาให้อีกดวงหนึ่งพร้อมแอร์เพดานมีครบทุกที่นั่งเลยนะ แล้วก็สภาพเบาะก็จะดูดีหน่อยนะ ก็ถือว่ายังสวยนะอ่ะเดี๋ยวจะพับเบาะให้ดูนะ รุ่นนี้ก็พับง่ายนะ พับง่ายสะดวกสบาย มีพื้นที่ใช้สอยเยอะ วิธีการพับของพวกโตโยต้าเขาถนัดให้ขึ้นด้านข้างแบบนี้ นะครับขึ้นมาตบ แล้วก็เกี่ยวอย่างนี้เออก็ไม่ยากเท่าไหร่นะ ก็ถือว่าใช้ง่ายนะครับ ดึง ยกหน่อย ตบ และเกี่ยว นะอ่าแบบนี้ ปึ๊บอ่าโอเค ก็จะเน้นจุสัมภาระในแนวสูง นะครับของค่ายอื่นนี่จะเน้นแนวกว้างอันนี้เขาจะเน้นแนวสูงนะด้านสูงนี่เขาจะได้พื้นที่เยอะนะครับก็ถ้านั่งกันห้าคนก็ถือว่าเก็บของได้เยอะเลยนะครับเดี๋ยวไปนั่งแถวกลางดูแม่ด้านหลังน่าจะให้มือจับช่วยขึ้นลงซะหน่อยตอนนี้ผมถอยเบาะคนขับสุดเลยนะมาดูกันว่านั่งสบายไหม ก็ยังเหลือนะครับก็ถือว่ากว้างตามสไตล์รถใหญ่ นั่งแล้ว ไม่ติดเข่าไม่ติดนะนั่งง่ายสบายเบาะแถวสองก็จะเดินหน้าได้นิดนึง แต่ถอยสุดแค่นี้นะฮะแล้วก็ปรับเอนลงได้เยอะนะครับ เยอะมากนอนเลยแล้วกันเนี่ยแถวสองนี่นอนได้เลยนะครับ นะโอเคมีแอร์เพดานปรับความแรงได้เองด้วยนะจากด้านหลัง นะส่วนจอเพดานนี่เจ้าของเดิมติดเพิ่มนะตามสเปคจริงๆไม่มีให้นะฮะอันนี้เขาแถมมาเราก็แถมไป นะฮะอ่าขอบคุณมากโอ้ยยังใช้ได้ด้วยสวยมากเลยนะฮะเพดานมีครบนะแอร์มีครบทุกที่นั่งนะฮะโอเคเบาะซ้ายเบาะขวาโอเคสวยนะฮะอย่างที่เรียนเดี๋ยวจะเปลี่ยนให้เฉพาะชิ้นกลางนะที่เหลือพ่นเอาแล้วกันนะครับ แผงประตูสวยนะยังดูดีเลยนะฮะฟิล์มพอไปได้นะฮะขายตามสภาพนะประตูสุดท้ายนะฮะหน้าซ้ายแผงประตูก็โอเคยังสวยดูดีใช้ได้ฟิล์มพอไปได้นะฮะส่วนเบาะคนขับเป็นไฟฟ้าฝั่งซ้ายจะปรับด้วยมือนะครับเบาะฝั่งซ้ายก็หนังแท้เนื้อเดิมโรงงานตามสเปคยังสวยดูดีไปตามนี้ได้เลยนะไปลองขับกันด้านหน้ามีมือจับช่วยขึ้นลงก็โอเคหน่อยนะกุญแจเป็นแบบเสียบนะฮะรุ่นหน้าแชมป์จะยังไม่มี push start นะกุญแจสำรองเราก็มีให้ อ่ะสตาร์ทขึ้นมาแล้วปีนขึ้นมาไม่ยากไมล์แท้ฮะสองแสนสี่หมื่นโลนะ กับอายุรถ สิบสอง ปีก็ถือว่าไม่เยอะหรอกกลางๆ ปีละ สองหมื่น โลนะครับ เปิดแอร์ก่อนได้แอร์ดิจิตอล ปรับความแรงได้ เจ็ด ระดับ ปรับอุณหภูมิแบบดิจิตอล มีแอร์ออโต้ด้วย ปรับทิศทางอะไรก็เป็นดิจิตอลหมด โอเค แอร์เย็นใช้ได้เลยนะฮะ คอนโซลด้านหน้าเป็นพลาสติกสีออกน้ำตาลแข็งๆ สวยมาก สภาพนี่ยังเนียนกริบเลย ถุงลมนิรภัยเท่าที่เห็นน่าจะ สอง ใบ พร้อมเบรก เอ บี เอส และที่เจ๋งมากคือมันมีช่องวางแก้วน้ำให้ท่านด้วยซ้ายขวา นี่ <laughs> ผมชอบ อันนี้ดีไอเดียดี แล้วเวลาวางไปทำไมรู้ไหมเขาจะมีแอร์เป่าให้ด้วยนะฮะ เป่ารักษาความเย็นให้เครื่องดื่มเราเยี่ยมเลยนะ หน้าจอนะฮะ อันนี้เปลี่ยนมาอยู่แล้วนะ ตามสเปคนึกก่อน ตามสเปคน่าจะจอทั่วไปเล่นได้แค่ ซี ดี วันนี้เขาใส่จอสัมผัสมาของ Pioneer เลย ขอบคุณมากเล่นบลูทูธได้ด้วย โอ้โห ขอบคุณมากนะ โอ้ยคุ้มเลยนะ ใครได้ไปนี่ ได้ของ Pioneer ไปเลยนะ เป็นระบบสัมผัสนะฮะ เล่นได้หลายอย่างกว่าเดิมแน่นอนเนาะ อ่า ต่อบลูทูธได้ กล้องหลังมีหรือเปล่า เดี๋ยวดูก่อนเขายังใส่มาใช่ไหม ใช่ นี่เขายังให้กล้องหลังมาเหมือนเดิมนะครับ ด้านล่างกันบ้างนะฮะ โอ้โห มี ยู เอส บี ติดเพิ่มมาให้ด้วย อันนี้ของเดิมก็มีอยู่แล้วนะ มี ยู เอส บี มี เอ ยู เอ็กซ์ นะ ก็มีรอยถลอกเบาๆ อันนี้ตามอายุนะฮะ มี power outlet สองฝั่งนะฮะ มีปุ่มเปิดปิดแอร์หลัง ระบบควบคุมการทรงตัวนะฮะ อันนี้อะไรก็ไม่รู้นะ อะไรก็ไม่รู้เขาให้มาก็ให้ไป อ้าว แล้วก็ตรงกลางนะฮะ จะเป็นคอนโซลเกียร์ เกียร์โฟร์ ที่วางแก้วน้ำ แล้วก็เกียร์ทั่วไปมีถลอกนิดหน่อยนะฮะ ตามอายุนะครับ ได้รุ่นนี้ได้เกียร์ห้า speed แล้วนะ เพราะว่าถ้าเป็นรุ่นปี สองพันสิบสอง มันจะยังแค่สี่ speed วันนี้เราได้ห้า speed แล้วสำหรับปี สิบสาม แท้นะฮะ ก็จะอันนี้เกียร์หนึ่ง เกียร์สอง เกียร์สาม เกียร์สี่ และเกียร์ห้านะ เป็นรุ่นออโต้ห้า speed และเบรกมือทั่วไปตามสไตล์รถใหญ่ ที่เท้าแขนพลาสติก สีน้ำตาลแข็งๆเลื่อนไม่ได้ ด้านในโล่งๆ พวงมาลัยมี cruise control ด้วยนี่นะฮะ แล้วก็มี multifunction เพิ่มลดเสียง เปลี่ยนเพลงได้โลโก้สวยนะ วัสดุพวงมาลัยก็ถือว่ายังดูดีมากนะครับ หนังเหนิงอะไรก็ยังโอเคเลย สิบสอง ปีแล้ว แต่สภาพยังใช้ได้เลยนะครับ แล้วก็ปรับได้ เดี๋ยวนึกก่อนกี่ทิศทาง สองทิศทางเอง อ้าว ได้ขึ้นกับลงจบ เดินหน้าถอยหลังไม่ได้นะ กระจกไฟฟ้า สี่ บาน ได้ออโต้คนขับ หนึ่ง บานนะครับ central lock มีให้เหมือนเดิม กระจกข้างปรับไฟฟ้านะ แล้วก็พับไฟฟ้าได้แล้วนะ มีปุ่มฉีดน้ำไฟหน้าให้ด้วยเนาะ โอเค กระจกหลังตัดแสงสะท้อนด้วยการโยกนะครับ ด้านบนมีช่องเก็บแว่นให้ แล้วก็มีไฟส่องสว่างให้ด้านหน้าคู่หนึ่ง ที่บังแดดเป็นสีน้ำตาลครีมซ้ายขวา โอเค ซ้ายมีกระจกให้ฝั่งเดียว เพดานยังสวยนะ เป็นสักหลาดสีน้ำตาลโอเคยังดูดี ส่วนจอเพดานนี่คือเจ้าของเดิมติดเพิ่มนะฮะ อันนี้เขาแถมมาเราก็แถมไป นะครับ นะก็ขอบคุณมากนะฮะ อ่ะเก๊ซ้ายมีอะไรให้เราไม่มีอะไรเลย มีแค่ ยู เอส บี มาให้เป็นเซตที่แถมมากันในจอ คู่มงคู่มือไม่มีแล้วนะ สิบสอง ปีเขาไม่ได้เก็บไว้ อ่ะแทรกสำเนารถให้หน่อย คันนี้ครับรถบ้านมือแรกมือเดียวฮะ ชื่อผู้หญิงนะ แต่จริงๆผู้ชายขับ ปีผลิต สองพันสิบสาม แท้นะ ป้ายกรุงเทพจดทะเบียนมีนา สองพันสิบสาม เช่นกัน มาด้วยสีขาวมุกนะครับ เลขตัวถัง เอ็ม อาร์ ศูนย์ วาย แซด ลงท้ายด้วย หนึ่งหนึ่งสามหนึ่งหกห้าเจ็ด ครับ เครื่องยนต์ หนึ่ง เค ดี ยู สองหนึ่งสี่เจ็ดสองหนึ่ง ดีเซล สี่ สูบ สามพัน ซีซี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด แรงม้าครับ ไปลองขับกันเลยอายุท่านี้ไปทางนู้นกันก่อนเลยนะ เครื่อง สามพัน โอ้โห แรงอยู่แล้ว สายบ้าพลังชอบแน่นอนพุ่งมาก นะฮะ เหมาะสำหรับสายลุยๆหน่อยนะครับ มีกล้องหลังให้ในตัวนะครับ ตามสเปค อ่า ถือว่าสะดวกสบาย พวงมาลัยจะแน่นๆหน่อยนะฮะ ตามสไตล์รถใหญ่คงไม่ได้เบามาก แต่ก็ไม่ได้แบบว่าหนักอะไรมากมาย ก็เหมาะสมกับน้ำหนักตัว เหมาะสำหรับวิ่งทางไกลใช้ความเร็วสูงนะครับ อ่า วงเลี้ยวกันก่อนดีกว่าไหม เดี๋ยวเอาโฟเลยแล้วกัน อ่ะ เกียร์โฟเลย มา เกียร์โฟนะ ก็ล้อตั้งตรงเข้าเกียร์ว่าง ตอนนี้เราอยู่ขับสองนะฮะ มันจะอยู่ล่างสุดนี้เลยนะ แต่ถ้าเราจะเอาขับสี่เราก็ต้องไปนี่ก่อน เอช แอล ปุ๊บ ไปปุ๊บ อันนี้ก็จะเป็นขับสี่แบบความเร็วสูงกันก่อนนะ โฟ High นะครับ ไฟจะขึ้นแบบนี้ โอ้ยังขับเร็วได้นะ เออ ออกตัวยังพุ่งนะถือว่าทำความเร็วได้ นะ แต่ตอนนี้คือขับสี่ล้อนะฮะ แบบ ขับสี่ล้อแบบความเร็วสูง นะ ก็ถือว่าพวงมาลัยก็ยังไม่ได้หนืดมากนะครับ ยังขับง่ายอยู่ จะเหมาะสำหรับเอ่อทางที่แบบวิบากเบาๆ ทางลุยฝุ่น ลุยลูกรัง หรือว่าฝนตกถนนเปียกถนนลื่น อันนี้ดีมากนะครับ ต่อไปเราจะลุยกันแบบ โฟร์ wheel แบบลุยป่าเลย นะ เผื่อติดหลุมติดบ่อติดลมติดโคลน เราจะต้องขยับไปสอง step ก็คือเราจะต้องปลดมาที่ N เดี๋ยวก่อนโยกขวากัน เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนอันนี้อยู่ไหนวะเนี่ย อ้ามา N ก่อนขึ้นไป N ปั๊บ แล้วก็ขึ้นไปปุ๊บ นี่ ดันไปให้สุด ตอนนี้มันก็จะตัดตัวไอ้กันถลายออกแล้วนะฮะ อันนี้ก็จะเป็น โฟร์ low แล้ว โฟร์ low นี่จะขับได้ไม่เร็ว นะ ขับได้แค่นี้ ขับเร็วไม่ได้ <laughs> แล้วพวงมาลัยก็จะหนืดขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะ แต่ว่าพละกำลังนี่จะมาเต็มนะครับ เพราะว่าจะหมุนสองเพลาพร้อมกันแบบเต็มพิกัดเลย นะอันนี้จะเหมาะสำหรับเข้าป่านะออฟโรดแบบ ออฟโรดรถออฟโรดจัดๆนะสไตล์แบบเนี้ยลุยป่า นะประมาณนี้อ่ะโอเคอ่ะเดี๋ยวจะปลดเป็นสองล้อนะฮะปลดเป็นสองล้อก็ไม่ยาก ล้อตั้งตรงก่อน เข้าเกียร์ว่างดึงลงมาจาก four low มา N มา four high four high ดึงอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวอึ๊บอ่ะอ่ะตอนนี้ เราก็ค่อยๆถอยไปนะฮะอ่ะตอนนี้ไฟดับแล้วนะฮะ ไฟทุกดวงดับแล้วมันก็จะกลายเป็นสองล้อธรรมดาปกตินะขับสองล้อหลังแบบทั่วไป อันนี้วิ่งเล่นเหมือนรถปกติ นะก็จะพวงมาลัยกลับมาเบาเลย นะกลับมาเบาแล้วก็ขับเร็วได้นะฮะอ่ะเดี๋ยวดูความคล่องตัวไปเลยแล้วกัน นะฮะปั๊บ แต่ตอนนี้ขับสองล้อแล้วนะฮะ ถ้าเป็นโฟนี่เราคงตีวงนี่คงต้องโยกกันหลายทีแต่อันนี้เป็นขับสองนะเพราะฉะนั้นวงเลี้ยวจะกลับมาแคบแล้วนี่แบบนี้แล้วก็ขับมาได้แบบ ขับเร็วได้นะลื่นปืนลื่นปืนเอ้ยวงเลี้ยวถือว่าแคบมากนะครับ สำหรับรถไซส์นี้ตีโค้งง่ายๆเลยกับรถแบบสบาย ไม่ต้องโยกโอ้เหลือๆเลย อ่าความคล่องตัวถือว่ายังใช้ได้ด้วยนะ นี่นะ อ่ะ คุ้มจริงๆนะฮะบอกเลยวันนี้ใครงบน้อยแต่อยากสอย Fortuner ต้องโฉมนี้เท่านั้นแหละโฉมหน้าแชมป์แล้ววันนี้ท่านได้ตัวท็อปเลยได้เครื่อง สามพัน วี โฟร์ wheel ได้ฮะ แบบว่าไปให้สุดเลยไหนๆซื้อแล้วเอาตัวท็อปไปเลยเผื่อไว้เข้าป่าเข้าดงไว้ท่องเที่ยวคุ้มมากๆนะจากราคาล้านสี่กว่าๆนะฮะไมล์แท้ สองแสนสี่หมื่น โลวันนี้ราคาเหลือไม่ถึงห้าแล้วนะฮะเดี๋ยวไปดูราคากันอีกรอบหนึ่งไปมาเป็นยังไงกันบ้างครับสาวก Fortuner นะวันนี้ใครอยากได้รถเท่ๆแบบนี้แต่งบไม่เยอะบอกเลยคันนี้น่าสนใจจริงๆนะฮะกับคันนี้เลยปี สองพันสิบสาม Toyota Fortuner โฉมหน้าแชมป์ตัวท็อปดีเซล สามจุดศูนย์ วี โฟร์ wheel drive ใหม่ สองแสนสี่หมื่น กิโลเมตรตัวนี้ตอนออกห้างป้ายแดงยุคนั้นนะ หนึ่งล้านสี่แสนสี่หมื่นเจ็ดพัน บาทอ่ะปกติ walk in หน้าร้านนะฮะเราตั้งขายอยู่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท พิเศษกันไปเลยฮะสำหรับคนดูคลิปนี้นะซื้อเงินสดก็ได้จัดไฟแนนซ์ก็ยังได้นะครับราคาพิเศษลดเลยเหลือเพียง สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเครดิตดีก็ยังฟรีดาวออกรถศูนย์บาทได้เหมือนเดิมด้วยนะอ่ะรับประกันโครงสร้างไม่มีชนหนักไม่มีตัดต่อไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมเลขไมล์แท้ๆ สองแสนสี่หมื่น กิโลเมตรรับประกันซื้อคืนเต็มราคานะฮะแต่คันนี้สิบสองปีแล้วอายุรถเกินสิบปีเลขไมล์เกิน สองแสน เพราะฉะนั้นคันนี้ขายตามสภาพนะฮะไม่ได้มี warranty อะไรหลังการขายให้ทั้งนั้นนะแต่ไม่เป็นไรอย่างน้อยเดี๋ยวก่อนออกรถนะเราเอาเข้าศูนย์โตโยต้าให้ท่านเหมือนเดิมเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เปลี่ยนไส้กรองให้ฟรี น้ำมันเต็มถังให้ฟรี แบตเตอรี่เป็นลูกไม้ให้ฟรี เติมลมยางไนโตรเจนให้ฟรี แถมกล้องหน้ารถความคมชัดระดับ Full เอช ดี ให้ฟรี ทำความสะอาดและรมควันฆ่าเชื้อโรคก่อนส่งมอบเช่นเคยอ่ะใครสนใจอย่าช้า add ไลน์เลยครับ ด้านล่าง ไอ ดี Line แอท หนึ่งเก้า เอส พี ค้นหาแผนที่ของเราได้ง่ายๆ เข้าไปที่ Google Map พิมพ์ สิบเก้า ศรีปกรณ์เราอยู่ถนนกัลปพฤกษ์เปิดบริการทุกวัน ถ้าต้องการเดินทางมาดูรถด้วยรถไฟฟ้า บี ที เอส ลงที่สถานีวุฒากาศประตู สอง แล้วโทรหาทีมงานฝ่ายขาย เดี๋ยวมีทีมงานไปรับไปส่งให้ถึงสถานีฟรี สิบเก้า ศรีปกรณ์รับซื้อรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อให้ราคาสูง มีรถเก่ามาแลกเปลี่ยนรถใหม่ได้ง่ายๆ ติดไฟแนนซ์ก็ขายได้ ปิดบัญชีให้รวดเร็วทันใจภายใน หนึ่ง นาที รีวิวด่วนคลิปหน้าจะถึงคิวของรถรุ่นไหนนั้น ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้กับช่องของเราด้วยนะครับ วันนี้นัด สิบเก้า ศรีปกรณ์รถมือสองที่คุณวางใจขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับสนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า หนึ่งหมื่น คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา คาร์ฟอร์ชัวร์ ดอท คอม